แตะใจอะไรก็ใช่เราหมดเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ตอนมาที่นี่ยอมรับว่าช่วงใหม่ๆเนาะเราก็ยังเป็นเด็กเราก็ยังไม่ได้เติบโตไม่ได้เข้าใจอะไรมากมาย ก็สะดุด กับผู้รับใช้สะดุดอะไรนิดหน่อยก็สะดุดเหมือนที่อาจารย์ยาบอกว่า คนเราสะดุดคือไม่ได้สะดุดก้อนหินใหญ่ๆสะดุดแค่ก้อนหินเล็กๆ <laughs> ตอนนั้นอาจารย์มินเนาะเขาเป็นผู้รับใช้ร่วมรับใช้กับคริสตจักรประจวบแล้วเขาเป็นคนที่แบบเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนพูดแบบ วัยรุ่นวัยรุ่นอะสไตล์เขาเราก็แบบคิดทำไมผู้รับใช้เป็นอย่างนี้ทำไมแบบทำไมเขามีท่าทางแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้ว แต่มีช่วงหนึ่งคือได้เรียนกับเขา เขาสอนวิชาพระเยซูพอได้เรียนกับเขาแล้วแบบ เขาพูดคำพยานชีวิตของเขาให้เราฟังอะเหมือนอดีตเขาเคยเจออะไรยังไง โอ้ตอนนั้นรู้สึกแบบกลับใจค่ะ เอ้ยเราไม่น่าที่จะไปตัดสินเขาอย่างนั้นเลยเขาเป็นคนที่แบบว่า น่าสงสารมากเลยก่อนที่เขาจะมาเชื่อพระเจ้าแล้วเขาเปลี่ยนได้ขนาดนี้มันถือว่าสุดยอดมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ย แบบตอนตั้งแต่นั้นมาก็แบบให้เกียรติเขาให้เกียรติ ที่เขาเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าที่เขาเป็นอาจารย์สอนเรา ก็รู้สึกรักเขา